ก็ถ้าเสียงดังเกินเดี๋ยวเราปิด ไมค์เครื่องหนึ่งก็ได้
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยขอบคุณมากๆที่มานั่งฟังไลฟ์ของเราสองคน
ครับผม
ค่ะ
โอเค
คือขอจุขอเริ่มก่อนแล้วกันนะคะ
ได้เอ่อทุกคนครับก่อนที่เราจะจะพูดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอยากเช็คเสียงนิดนึงว่าตอนนี้คือเราไลฟ์คู่กันอยู่นะครับเพื่อที่จะให้ให้คนได้ฟังแล้วก็ได้ยินเยอะที่สุดตอนนี้อยากทราบว่าเอ้ยเสียงถ้าเราพูด พร้อมกันเนี่ยมันตีกันไหมอะไรเงี้ยนะครับรบกวนคอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับ
ค่ะ เอ่อ ได้ยินเสียงจุ๋ยใช่ไหมคะ
โอเค ครับ
ได้ยินเสียงจุ๋ยไหมเอ่ย โอเคได้ยินชัดขอบคุณมากค่ะสำหรับคอมเมนต์
ได้ยินชัดเนาะโอเคครับ ก็เราไลฟ์คู่กันเลยนะครับทั้งทั้งของพุทธแล้วก็ของจุ๋ยนะครับก็กับเรื่องราวประเด็นดราม่าที่ที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับเอ่อเรื่องที่เราไปออกรายการแชร์เนาะอ่า
ใช่ค่ะ เราก็คงเป็นประเด็นที่ทั้งพุทธและจุ๋ยไม่ได้ไปร่วมงานศพของเอ่อน้องโม
ครับ
นะคะ ก็เลยทำให้มีหลายๆคนหลายๆฝ่าย เอ่อคอมเมนต์มาในข้อความที่เราเองเราก็ไม่สบายใจ เอ่อจริงๆแล้วคิดนานมากๆเลยว่า เราสองคนจะทำการไลฟ์ครั้งนี้ดีไหม เนื่องจากว่าปกติเวลาเจอดราม่าอะไรไม่เคยออกมาแก้ตัวหรือมาพูดหรือมาแถลงข่าวอะไรมากมายนะคะ
อืม
ก็ปล่อยให้ให้มันเป็นตามกลไกของวงการบันเทิง
คือวันนี้ที่ต้องรีบออกมาพูดเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยว จะเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วก็จะจะพาน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้คำพูดที่แบบ กระทบกระเทือนสภาพจิตใจของเราทั้งทั้งทั้งสองคนด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เลยต้อง
อืม
ต้องขออนุญาตรีบออกมาชี้แจงกับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ แล้วก็มีเอ่อพี่ๆนักข่าวหลายๆท่านที่ก็หวังดีกับเรา แล้วก็อยากสัมภาษณ์เราเพื่อให้เราได้ได้พูดในมุมมองของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยถือโอกาสว่าโอเคเดี๋ยวจะมีหลายสำนักข่าวเอ่อหลายสำนักข่าวแล้วก็สายสายเพจนะคะที่เอ่ออยากให้เราแบบเหมือนอธิบายอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราใช้ช่องทางของเราน่าจะเหมาะสมที่สุดนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายใหญ่โตในสังคมไปมากกว่านี้นะคะ
อ่าฮะ
จุยขออนุญาตเล่าไปในส่วนของวันที่ถ่ายรายการแฉ
คือมันมีประเด็นดราม่าจากที่เราไปออกรายการแฉ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่พี่มดดำเนี่ยนะครับได้ได้โยนคำถามก่อนที่จะออกเบรกโฆษณาเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงเวลาแบบสั้นๆมากนะครับก็คือวันนั้นเนี่ยพี่มดดำเนี่ยถามจุ๋ย ว่า
ค่ะเดี๋ยวจุ๋ยขอเล่าวันนี้แล้วกัน
โอเค
คือพอดีว่าในในส่วนหนึ่งที่รายการได้แจ้งมาค่ะ ก็กำลังคุยกันแบบออกรสออกชาติเกี่ยวกับว่าเรื่องการใส่ซองเงิน การให้เงินใน หีบซองอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างอะค่ะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะจุ๋ยก็นั่งฟังด้วยด้วยความเคารพอยู่ แล้วก็มีมีใจความหนึ่งที่พี่มดดำพูดว่า พวงหลีดเจ้าภาพเขาไม่รับ
ครับ
ด้วยด้วยด้วยทุกเจ้าภาพเอ่อเขาไม่ไม่รับพวงหลีดอันนี้นะคะ แล้วก็คือไม่ต้องส่งหลีดว่าอย่างนั้นแหละ
อืม
ซึ่งจุ๋ยก็ตกใจว่าจุ๋ยได้ทำการสั่งพวงหลีดไปแล้ว แล้วเรากลัวว่าจะเป็นภาระแก่เจ้าภาพทางงาน ที่ถ้าเราส่งพวงหลีดไปเนี่ยแล้วเขาไม่งดรับ พวงหลีดในทุกกรณี ซึ่งตอนแรกเราไม่ทราบ เมื่อเอ่อเรารู้ว่าวันเวลากำหนดของงานน้องโมเนี่ย เป็นวันที่เท่าไหร่แน่ๆที่ไหนแน่ๆเราก็จัดการสั่งไป แล้วก็สั่งกำชับไปด้วยว่าน้องเป็นพิธีแบบคริสต์ขอใช้พวงหลีดที่เป็นดอกไม้ที่สวยที่สุดนะคะแล้วก็เพื่อให้ไปประดับในงานของคริสต์แล้วมีความสวยงาม อันนี้คือความตั้งใจแรกของจุ๋ยซึ่งจะส่งไปในชื่อของพุทธิชัยและวรัทยา
อืม
แต่เมื่อวันนั้นเนี่ยได้ฟังพี่มดดำพูดว่าเขางดรับหลีดและตอนนั้นเป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งจุ๋ยก็ตกใจมากจุ๋ยก็หันไปหาพี่ออนผู้จัดการว่าพี่ออนช่วยบอก cancel พวงหรีดหน่อยพอดีเจ้าภาพเขางดรับจุ๋ยไม่ทราบจริงๆกำลังสื่อสารกับผู้จัดการหันมาอีกทีพี่มดดำกำลังถามเราว่า เออแม่จุ๋ยนี่แหละเดี๋ยวถามดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วแล้วจุ๋ยก็จุ๋ยก็ได้ยินไม่ถนัดว่าจะถามจุ๋ยว่าอะไรแล้วจุ๋ยก็ถามว่าอะไรนะคะพี่มดดำพี่มดดำก็เลยบอกถามว่าจุ๋ยจะไปงานศพหรือเปล่าด้วยความสัตย์จริงและด้วยความจริงที่จุ๋ยเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่เราพูดไปตามความเป็นจริงอะค่ะแต่ว่าจุ๋ยไม่ได้อธิบายขยายความอะไรมากเพราะว่ามันเป็นช่วงสั้นๆของท้ายรายการที่พี่มดดำจะปิดเบรกแล้วแล้วโยนมาให้กับแขกรับเชิญที่กำลัง